สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ Acapital อีกแล้วตอนนี้อยู่กับรายการแตก list กันอีกแล้วนะครับอันนี้เป็น list มังกรดำนะโมกองจากของใครครับของใคร อะไรนะ FC Big Lion ใช่ไหมโอเคนะก็ประมาณนั้นแล้วกันเขาไม่อยากเปิดเผยตัวตนนะอ่ะ flag ก็เป็น flag foil rare เหมือนกันนะหายากอยู่นะครับ XBT แล้วอันนี้เป็น buddy ของเขาคือ Chaos d e r i l b e r g นะโอเคนะครับโอเคมาดูกันว่า list จะมีอะไรบ้าง
ดู
deck โมกองนะก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะแล้วก็เป็น deck ที่ เรียกได้ว่าราคากระฉูดเลยนะครับในตามท้องตลาดตอนนี้
งบตั้งไว้เท่าไหร่ครับท่านชัยลิน
โอ้โห
สัก2,000
หาซื้อได้600คนขาย <laughs> โอเคมาเจอกับ buddy ก่อนอ้าว buddy ใส่แค่2ใบพอครับผมเป็น Chaos d e r i b e r g นะ
ก็บัดดี้ใส่สองด้วย
ใช่ buddy ใส่2นะครับนะ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนะดู3ใบแล้วก็นำ1ใบขึ้นมือที่เหลือลง drop นะก็ใช้ง่ายนะครับอันนี้ประสงค์มาก อันนี้อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็คงจะลงกล่อง
สตีล
Chaos แต่มันจะไม่ฟอยแบบนี้หรือเปล่านะเน้นฟอยโอเคใบถัดไปเป็นอีกหนึ่ง key สำคัญกับอาบิเกล Overturn นะครับนะใส่ใบเดียวนะครับโทษ limit นะ ใบนี้สาเหตุที่มันไม่ฟอยนะจริงๆ concept ชอบฟอยเพราะว่า secret มันกากเกินเราก็เลยใส่อันนี้สวยกว่านะครับใบเดียวนะนี่คือเหตุผลง่ายๆนะครับแค่ไม่ฟอยเราก็รู้สึกแย่แล้วนะครับไปทำมาใหม่นะพีเคได้ยินนะ โอเคใบถัดไปเป็นอะไรวะเนี่ย บอลแซมนะตัวนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับตัวนี้มันบอกว่าเมื่อเข้าสนามนะครับเราสามารถทำลายมังกรดำใบอื่นนะครับเพื่อได้ชาร์จจั่วนะซึ่งมันทำลายเวสซิได้นะแล้วมันคือมันอเนกประสงค์ใบนี้ต้องใส่3พอ นะครับ monster ใบถัดไปเลยเป็น เรียกได้ว่าเป็นของใหม่เลยนะครับกับ ใบนี้เลยครับนี่ มังกรทมิฬแห่งแสงเจิดจ้าอาบิเกลนะตัวนี้นะครับเรียกว่าเป็นหนึ่ง keyword เรียกว่า key สำคัญแล้วกันในการโม่กองทำให้เร็วขึ้นนะเพราะว่าเขาก็คือนำมังกรดำหนึ่งใบจากช่อง drop เข้าแล้วจ่าย gauge หนึ่งนะแล้วก็มังกรเซตทุกใบไม่ถูกทำลายไม่ถูกทำขึ้นมือนะจากนั้นมี skill เมื่อมันถูกทำลายเนี่ยคู่แข่งโม่3ถ้าติดมอนได้จั่วนะครับ
อันนี้ใบใหม่ไหม
มี ใบใหม่มี soulguard ด้วยนะเพราะงั้น
ได้6 ใบ
มันสามารถปั๊มได้ skill ไม่ติดมันไปเลยนะครับนะก็ถือว่าแรงมาก ใบถัดไปครับนี่ฟออีกแล้วนะเป็น อาบิเกลที่ได้ชาร์จ gauge นะเอางี้นะ การพักฟื้นช่วงสั้นนะใบนี้เข้ามาได้ gauge ถ้ามีเวทเซตอยู่ได้อีก gauge หนึ่งนะฟอย เท่ากับได้2 gauge เลยใส่3ใบ ใบถัดไป นี่ครับอาบิเกลตัวเก่า มังกรมานาทมินแห่งการชำระแค้นอาบิเกลตัวนี้นะครับจ่าย1 gauge เมื่อถูกทำลายนะครับ นำการ์ด2ใบบนสุดจากกองการ์ดคู่แข่งโม่2แล้วก็ได้จั่ว1นะตัวนี้จริงๆใส่4ก็ได้นะมี4ใส่4ก็ได้นะแต่ที่ไม่ใส่4เพราะว่า ใส่ฟอยล์2ใบนะเน้นฟอยล์ 2ใบ ถัดมาครับเป็น monster ตัวนี้นะครับเป็นมังกรประทับทมินวิเดโนนะตัวนี้ เมื่อเข้าสู่สนามทำลายมังกรดำใบอื่นนะเพื่อนำ monster ไม้ตาย จากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือนะครับนะก็คือหา Impact Mon นั่นเองนะครับใส่3ใบเพราะว่า เน้นโมเอ้ย ไม่ใช่เน้นโมเล่นโมนะฮะมันต้องเล่น Impact แล้วก็ใบสุดท้ายเลยตัวลด cost ของ Darkness ตัวลด cost นะลด cost 1นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเวทมนต์นะครับเจอกับใบแรกเลยนะสวยงามอลังการมากกับ Black Ritual นะครับทำลายมังกรดำบนสนามของคุณ1ใบได้ gauge ได้ life ได้2จั่วนะครับสำคัญมากๆใส่4เลย ฟอยนะครับเน้นฟอยนะไอ้ที่ไม่ฟอยคือไม่ได้ทำมานะฮะถัดมาครับโอบิโทรี่นะ จ่าย1 gauge ถ้ามีมังกรดำอยู่นะฮะได้จั่ว1นะครับถ้ามันถูกทำลายนะคู่แข่งทิ้ง1นะครับสำคัญมากใส่3นะ ถัดมาครับ โอ้อีกใบหนึ่งที่เรียกได้ว่าเคาน์เตอร์หลายๆ deck เพราะว่า deck นี้มันเป็นเน้นที่เป็น deck เน้นโม่มันก็จะไม่มีขารับเพราะงั้นเจอกับใบนี้ครับ Buddy Block นะรวยมาก3ใบเลยทีเดียวฟอยฟุ้งฟิง นะครับ3ใบ นะครับ สวยงาม ไปต่อเลย ฟอยเกินไปอ่ะที่ดู กับกรงนกนะฮะกรงนกบอกว่าเมื่อ monster มังกรดำบนสนามของเรา โม่กองนะก็จะได้โม่พุ่มหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่ดินำการ์ดไปบนสุดของการ์ดเข้าลงช่อง drop ใช่เมื่อมังกรดำเข้าสนามนะได้โม่หนึ่งนะแล้วก็เมื่อตก drop ก็จะได้ขุดมอนไม่เกิน1ใบมังกรดำนะ จาก drop ขึ้นมือได้ใส่3ใบ มันสะท้อนแสงนะ
เก่งกกเหรอวะ
ถัดมาครับเวท อีก2ใบเป็น Buddy Summer นะขนหัวลูกตัวนี้เป็นตัว เขาเรียกว่าตัวทำใหม่ที่ทำสวยนะตัวนี้มันบอกว่าจ่าย1 gauge ทำลายมังกรดำ บนสนามของเรา1ใบเพื่อได้รับ2 life และจั่ว1นะ ก็เป็นอีกการ์ดหนึ่งที่ เรียกได้ว่า เก่งนะใช้งานได้หลากหลาย ถัดมาเลยครับ นี่ เวสเซตExecution กล่าวนะตัวนี้ เมื่อมีการ์ดเข้าสู่ soul นะได้ชาร์จและได้จั่วนะเมื่อมังกรเซตบนสนามเราถูกทำลายด้วยความสามารถนะก็ ยิงคู่แข่ง4หน่วยแรงมากแล้วก็ รอเซตได้เพียงใบเดียว ใส่2ใบ ฟอยสวยงามมาก นะครับถัดมาครับ เป็นเวท Chaos นะ Chaotic Pen นะหัก life หนึ่งแล้วก็นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเรานะ3ใบช่วง drop แล้วเราได้3 gauge นะครับ ได้3 gauge เลย นะ ก็ ถัดมาครับเป็น มิลเลตเอ็ดนะหัก life หนึ่งนำการ์ด2ใบจากคู่แข่งอ๋อของกองการ์ดผู้เล่นทุกคนนะโม่2ของตัวเองของเพื่อนก็ได้แล้วก็จั่ว1นะครับ มาช่วยโม่ ถัดมาครับเป็นการ์ดแสกนะครับเป็นเดวิสซิกมานะทำลาย monster 1ใบนะครับเพื่อได้2 gauge แล้วก็1 life นะ ใช่ไหมวะ2 gauge 1 life 2ใบ ไม่มีฟอยล์ใช่ไหม แล้วก็ ใบนี้ครับเวทสุดท้ายนะมังกรร้อยสูตรไอตัวนี้ก็คือทำลาย monster กี่ใบก็ได้นะจั่วตามนั้นนะครับนะก็เป็นการ์ดฟาร์ม อีกเหมือนกันแล้วก็ ปิดท้ายด้วย Impact เนาะ Impact ก็เป็น Key Impact นะครับ ก็เป็นนี่เลย Abigail Arm How Bringer นะ ทำลายมังกรดำบนสนามหนึ่งใบหรือมากกว่าแสดงกี่ใบก็ได้นะก็จะสังเกตนะครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนะในช่วง final phase เราสามารถนำ monster ไม้ตายจาก drop ไปไว้ใต้กองนะแล้วก็คู่แข่งโม่9นะครับ ยิง3 life แล้วกิน3 gauge นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าลงมาใน turn แรกได้ก็คือจะ control มากๆเลยนะครับ4ใบ แล้วก็2ใบสุดท้ายเนาะเอ้ย3ใบสุดท้ายนะครับเป็น พิธีมังกรโลหิต Buddy Operate นะแต่2 gauge call monster 1ใบ นะครับจากช่อง drop โดยจ่าย call cost นะตัวนี้เป็น Impact Counter นะสามารถใช้ช่วงไหนก็ได้นะครับกะจังหวะดีๆก็ลูกเล่นก็ มีคลิป
เรียงโคตรสวยเลย
โชว์ไปแล้วนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ list แล้วก็ขอขอบคุณคุณ FC Big Lion ด้วยนะครับผมนะที่เขาเรียกว่าไงนะให้ list เรา
ได้ยินไม่ชัดพูดใหม่ดิ
มา โอ้คุณอย่าพูดซ้ำเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันใครชอบโอเคใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครชอบเอแคปครับผมสวัสดีครับ